วันนี้พี่แมวมีสูตรสครับฝ้ากระชับรูขุมขนทำให้ฝ้าจางลง ผิวเรียบเนียนใสด้วยค่ะ พี่แมวก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของฝ้า เรามาหาวิธีรักษาไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แมวจากเพจ ห้าสิบ แล้วไงนะคะ วันนี้มีสูตรมาฝากอีกแล้วนะคะ เป็นสูตรสครับฝ้านะคะทำให้กระชับรูขุมขน ฝ้าจางลง ผิวเราก็จะได้ผลลัพธ์คือผิวหน้าเราจะเรียบเนียนใสได้ด้วยนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ก็มีมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนี่ก็จะช่วยต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีด้วยนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของกระชับรูขุมขนนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง ขัดสีหรือไม่ขัดสีได้หมดเลยนะคะ น้ำตาลก็ไปช่วยเรื่องของสครับผิวเนาะทำให้ผิวเรากระจ่างใส แล้วก็ลดฝ้าลดกระลง น้ำตาลนี้ก็จะมีส่วนผสมของตัวน้ำตาลทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นด้วยนะคะมะนาว วิตามินซีตัวหนึ่งช่วยลดฝ้าลดกระจุดด่างดำบนใบหน้า ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใส เรามาเข้าวิธีทำกันเลยนะคะ ก็มะเขือเทศหนึ่งลูกนะคะ ผ่าครึ่งนะ มาน้ำตาลทรายนะคะสำคัญมากๆเลย เพราะว่าน้ำตาลทรายเราจะเอามาสครับนะคะ เราเลยต้องเอามะเขือเทศตัวนี้นะคะ มาคลุกกับเกล็ดน้ำตาลนะคะ ที่เป็นในน้ำตาลทรายเนี่ยอ่าคลุกให้ทั่วๆเลยบีบน้ำลงไปด้วยนิดนึง เพราะว่าน้ำจะได้ดูดซึมน้ำตาลขึ้นมานะคะอ่าจะเป็นอย่างนี้หั่นมะนาวมาหนึ่งซีกนะคะหนึ่งซีกนี้ก็ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วบีบลงไปในมะเขือเทศและน้ำตาลนี่ได้เลยนะ บีบให้ทั่วๆ เขาก็จะซึมเข้าไปในสู่มะเขือเทศ นี่อ่าแล้วก็บีบน้ำให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องไปขยี้ เดี๋ยวเราจะมาขยี้บนใบหน้าเลยนะคะค่ะ เรามาสครับกันเลยนะคะ แต่ต้องอย่าลืมว่าหาผ้ากันเปื้อนกันนิดนึงนะ เพราะว่าอาอาจจะแบบมีหยดได้นะคะ ไปค่ะ ไปเข้าสูตรกันเลยเนาะ เสร็จแล้วล้างหน้าให้สะอาดทุกครั้งนะคะ หน้าสะอาดแล้วก็มาเลยค่ะ เนี่ยน้ำเนี่ยจะฉ่ำไปแล้ว ทั้งน้ำตาล ทั้งมะนาวนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ เราก็จะมาขยี้ตรงที่เราเป็นกระนะคะ เป็นฝ้านะคะ เนี่ย เห็นไหมอ่าสูตรนี้ต้องบอกว่าง่ายๆนะ แต่ผลประโยชน์ได้มากเลยนะคะอ่าอัดทั้งวิตามินซี แล้วได้สครับผิวด้วย ทำให้กระชับรูขุมขนนี่ตามซอกจมูกได้เลยนะคะ บีบน้ำจากแบบจากตัวผลมะเขือเทศได้เลยนะ เขาจะมีน้ำเยอะนิดหนึ่ง เรานวดเราคลึงเราสครับแบบเนี้ย สามถึงห้า นาที เนี่ย ทำให้แบบรู้สึกแบบผิวเราได้แบบว่าเอ่อได้สครับนะคะเนี่ย สามถึงห้า นาที แล้วแต่ว่าข้างหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเออแค่ไหนเราพอดีเราก็พอเราก็เปลี่ยน ทำได้บ่อยๆด้วยสูตรนี้ทำได้แทบทุกวันนะคะเพราะว่าไม่อันตรายแล้วก็วิตามินซีล้วนๆอ่ะพอเสร็จแล้วเราก็เอา นิ้วเรานะคะนิ้วนางนิ้วกลางสครับอีก เนี่ย สครับให้ทั่วใบหน้าเลย สามถึงห้า นาทีนะ เราจะรู้สึกได้เลยว่า คือเหมือนได้ปรนนิบัติผิวแล้วก็ อ่าตัวเนี้ยได้เหมือนเผยผิวใหม่ด้วยนะเพราะว่าเป็นการสครับที่นุ่มนวลแล้วก็คือ อ่าสบายกับผิวหน้าเรามากๆเลยนะคะพอเสร็จแล้วทิ้งไว้เนาะถ้าครบถ้าครบ สามถึงห้า นาทีแล้วทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วไปล้างทำความสะอาดออกปกติได้เลยจ้ะ ก็หลังล้างหน้าออกมาแล้วก็จะรู้สึกได้เลยนะคะว่ารูขุมขนกระชับขึ้นเนาะก็อันนี้ไปลองกันดูนะคะว่าใครชอบสูตรไหนแล้วก็แบบไหนนะวันนี้พี่แมวก็บอกตรงว่าชอบมากๆเลยคือสำคัญเลยคือกระชับรูขุมขนมากๆกดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรักษาฝ้าแบบอื่นๆอีกสำหรับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนหน้าก่อนนะคะบ๊ายบาย